สาธุนะโมตัสสะแก้วอัวเป็นที่เพิงพันเตไม้เพิงเจ้าคุณแก้วหน่วยสาม ขอให้เว้นหายก็หายเสียดอกดีดีอย่าได้มาอยู่ข้างจิ้งเจ้าดอกจังใดอันว่าตนตัวเจ้าเป็นขางดวงประทีป จิตใจคอยเป็นดังน้ำมั่นไตหุงเฮืองเกศาผมเกศเก่าต่างดอกมาลาพระทรงมีในศาลากระดังเทียนต่างไต อันว่าหูสองกำบูซาพุทธบาทเป็นดังเข่าตอกเจ้ากระนั่งฝ่าดอกวันสวยจากคูแก้วตาเฮี้ยงสองหน่วย ขอให้เป็นประตูประทีปไตบูซาแก้วพยอดคุณแน่ทอนมือดินอุกเต่าเราหลานเด้อเก็บดอกไม้ลีลาสมมาคู่บาอาจารย์ท่านผู้ผู้เป็นเขา หวังว่าได้เว้าโกดโกธาเที่ยวไปมาบ่ของยองยองยืดถึงหัวสกดากรยนาโกเรียนติโตกใจกลัวและสถานยันใจสั่นและหลงผิด หวังอย่ามีความผิดสมากรยันติอันบ่ชอบคุณครูบาอาจารย์เจ้ากระทรวงธรรมภายโปรดสกรยันติขอให้ลูกกระโทษให้เว้นห้อย ห้าประการนิพพาน เมืองอีสานสิแล้งกะแล้งแต่น้ำฝนแต่ใจคนอีสานเฮาแม่นบ่มียามแล้งให้ฮักแพงกันไว้ไทเฮาให้มั่นแก่นซะเด้อให้เฮาหนักหน่วงแน่น คือข้าวเหนียวตุ้ยจ้ำแจ่วบองแม่นสิทุกข์ยากหายเขินขาดดอกแรงง่ายบ่ฮ้อนลืมศีลธรรมพำเพียรรักษาไว้ คันว่าแล้งและท่วมท่วมและแล้งขาดแวงบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่บ่เคยถิ่มเอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงที่สามัคคียึดไว้บ่ไล่ถิ่มฮีตคอง ฟังเสียงมุยมุยของสังโฆเป่าทำความดีวันศีลวันพรบาปบุญเดือหวนหูย่าคู่เจ้าผ้าเฮา ปฏิบัติธรรมดอกเพี้ยนพำเป็นผู้นำสอนสี่เฮาหูหอมทาง ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจตลอดทั้งความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแก่พ่อแม่ที่อ้ายน้องที่ฮักแพงสู่กุสู่คนเด้อมื้อนี้อาตมาเจ้าหัวป่า ประธานสงฆ์วัดสว่างธรรมบันดาลบ้านยางงามตำบลบงไตอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร คิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นบารมี ก็อาศัยสื่อกลางสะพานบุญเพื่อให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องได้ยินได้ฟังโดยทั่วถึงกันมื้อนี้ ผู้ขาอาตมาเจ้าหัวป่าเจ้าหัวป่าประธานสงฆ์วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าพระวัดป่าคิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องเด้อมื้อนี้สิมาเว้าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง สู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องให้ได้ฟังโดยทั่วถึงกันเด้อทุกมื้อนี้ถึงที่กะลียุคเนาะเพิ่นว่าอุคลุกทั้งเมืองคนทั่วแดนห้นฮ้อน ไฟบรรลัยกันใหม่ประชาชนพ้นโลกคนสิทุกข์โศกฮ้อนหมองใหม่บ่อยู่เย็นเว้นแต่ภูเขาส้นสามห่มโพธิ์สี จังสิมีความสุขอยู่เย็นดอกไปหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยสามห่มโพธิ์สีนั่นคือหยังน้อสามห่มโพธิ์สีก็คือ ขันเฮามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีบิดามารดาครูบาอาจารย์มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นสูงสุดมีทานมีศีลมีภาวนาอยู่ในจิตในใจมีศีลมีสมาธิมีปัญญา นี่เรียกว่าภูเขาสนสามห่มโพธิ์สีมีศาสนาอยู่ในจิตในใจจังสิมีความสุขอยู่เย็นไปหน้าฟังเอาเด้อลุงป้า เอาอาพ่อแม่เพิ่นว่าป่าซิ่วสิไลสวบแข่หนีไปลีดอกอยู่หินเขียดอีโมสิเต้นขึ้นกี่ข้องู หนูก็สิไปไล่กัดกินแมวแมวแลนว่นจนเป็นบ้าหมาไปท่าส้นสร้างข้างเฮือนจนว่าลันจักกะจันมันบัดมาหำห้องเดือนอ้ายก่อนฤดู นี่ล่ะเพิ่นว่าหมาไปท่าส้นสร้างข้างเฮือนจนว่าลันจักกะจันมันบัดมาหำห้องเดือนอ้ายก่อนฤดูนี่คือหยัง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ตามที่ผู้ขาอาตมาเนาะได้ศึกษา จากครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าสู่ฟังผู้ขาอาตมาก็จำได้แน่จำบ่ได้แน่อันใดผิดพลาดประการใดก็ขอ อนุญาตบาดคำเด้ออีพ่ออีแม่ใหญ่ผู้ขาเป็นบาปเป็นกรรมเด้อคันแม่นเว้าผิดพลาดประการใดก็ได้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจผู้ขาบ่มีเจตนาในทางที่บ่ดีบ่งามเด้แต่ว่ามื้อนี้ฮักพ่อฮักแม่ฮักพี่ฮักน้องฮักในศีลในธรรม ฮักในคุณงามความดีคิดฮอดพ่อฮอดแม่ฮอดพี่ฮอดน้องก็เลยสิมาเว้าสู่ฟัง อืมเขียดอีโมสิเต้นขึ้นขี่ข้องูนิ้วหนูก็สิไปไล่กัดกินแมวแมวแลนวนจนเป็นบ้าแม่นบ่ล่ะหมาไปท่าส้นสร้างข้างเฮือนจนว่าลันจักกะจันมันบัดมาหำห้องเดือนอ้ายก่อนฤดู นี่ความหมายเพิ่นว่าโลกกับตาลปัตรโลกบ่คือเก่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยคนอยู่ในสังคมคุมื้อนี้บ่คือเก่า อืมบ่คือเก่ากลับตาลปัตรกันไปเมิดลูกศิษย์เคยเสียฟังความครูบาอาจารย์ก็บ่เสียฟังความครูบาอาจารย์เด้คู่มื้อนี่ เออนักเรียนก็บ่ได้ย้านครูแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยน่าสงสารบ่มาฮอดบ่อนนี้แล้วก็เด้ยเนาะ อืมลูกเต้าเหล่าหลานเคยเสียฟังความพ่อความแม่ก็บ่คือเก่าพ่อแม่บอกแนวหนึ่งไปเฮ็ดแนวหนึ่งพ่อแม่ ว่าแนวหนึ่งก็ไปทำแนวหนึ่งพ่อแม่คู่มื้อนี้เว้าหลายก็บ่ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยน่าสงสารนี่เพิ่นว่าโลกกลับตาลปัตรโลกเฮาบ่คือเก่าโลกาวินาศเมื่อขาดธรรมก็เพราะว่าขาดศีลขาดธรรมขาดคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจนั่นเอง แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอ้ายน้องที่ฮักแพงเฮา พ่อแม่อ้ายน้องทุกผู้ทุกคนสอนลูกสอนหลานดีดีเนาะสมัยแต่กี้แต่ก่อนเนาะ อืม สมัยแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นสอนลูกสอนหลานดีดีเดี๋ยวผู้ขาสิเว้าสู่ฟังเด้ออืมผู้ขาเว้าบ่ค่อยชัดเจนปานใดให้ผู้ขาได้คายน้ำหมากจักหน่อยซะก่อนเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พ่อแม่สมัยแต่กี้แต่ก่อนเพิ่นปลูกฝังลูกฝังหลานดีดี ปลูกฝังลูกฝังหลานด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคุณงามความดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย แม้นแต่เพิ่นกล่อมลูกเพิ่นก็เอาศีลเอาธรรมกล่อมลูกเด้กล่อมลูกจังไดฮู้จักอยู่บ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ อืมพ่อใหญ่แม่ใหญ่รุ่นเก่าๆสิฮู้จักอยู่เนาะผู้ข้าอาตมาก็จื่อก็จำมาดอกอืมจำได้แน่บ่ได้แน่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้ออนุญาตบาดคำนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟัง เพิ่นกล่อมลูกว่านอนศาลาหลับตาแม่สิกล่อมคำแพงแม่นี่เอ้ยคำแพงแม่นี่เอ้ย พอไปให้เอาไข่มาหาแม่ไปนาเอาปลามาป้อนแม่เลี้ยงมอนเข้าป่าสวนมอนเด็กอ่อนซ้อนมันลุกมันตื่นลูกน้อยให้งมไตกะบองเสียงทมทมขี้เหี่ยวใส่แม่ อืม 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 เสียงทมทมขี้เหี่ยวใส่แม่เลี้ยงลูกน้อยมันยากมันซา พ่ออยากพาลูกผัวไปบวชสร้างผนวดในศาสนา เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปไหว้ เจ้าเป็นชายให้เจ้าไปบวชอืมอืมอืม อืม เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปไหว้เด้อเจ้าเป็นชายให้เจ้าไปบวชให้ยิ่งยวดในศีลในธรรม ให้จำนำคุณพ่อคุณแม่ พ่อได้แก่ดึงขึ้นตะวัน นอนสลาหลับตาแม่สิกอมคำแพงแม่นี่เอ้ยคำแพงแม่นี่เอ้ย นี่คือพ่อแม่เฮาเพิ่นปลูกฝังอยากให้ลูกเป็นคนดับคนดีเจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปไหว้เจ้าเป็นชายให้เจ้าไปบวช เพิ่นอยากให้ลูกมีศีลมีธรรมพ่อแม่เฮาโดยความฮักความแพงลูกน้อ นี่ล่ะเพิ่นจึงว่าความกตัญญูกตเวทิตานั่นเป็นเครื่องหมายของคนดี ผู้ใดมีความกตัญญูผู้นั้นเป็นคนดี อืมพ่อแม่อยู่นำเฮาเฮาก็เลี้ยงจิตเลี้ยงใจเพิ่นพ่อแม่อยู่นำเฮาเฮาก็เลี้ยงกายเพิ่น ให้อยู่ให้กินยังบ่พอหาให้พ่อให้แม่อยู่หาให้พ่อให้แม่กินยังบ่พอเว้านำม่วนๆเฮ็ดนำดีๆพ่อแม่ก็มีความสุขเห็นลูกเต้าเหล่าหลานฮักแพงกันแม่นบ่กินพ่อแม่ก็อิ่มแม่นบ่กินพ่อแม่ก็มีความสุขคันเห็นลูกเห็นหลานฮักแพงกันมีความสมัครสมาน มีความสามัคคีกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่ด้วยหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ นี่ล่ะหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่แต่ว่าคันลูกเต้าเฮ็ดบ่ดีบ่งามทำบ่ดีบ่งามพ่อแม่ก็เสียอกเสียใจ โดยหัวอกของพ่อของแม่เนาะอืมเสียอกเสียใจ อืมย้อนว่าความฮักความแพงลูกหลานเสียอกเสียใจก็เสียอกเสียใจหลายหลายคันลูกหลานเฮ็ดแนวบ่ดีบ่งามเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะ เว้ามาฮอดบ่อนนี้ก็คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังอยากให้เพิ่นมาได้ยินนำเด้ อยากให้เพิ่นมาได้ฟังนำเด้เนาะอืม คันลูกเต้าบ่ดีบ่งามพ่อแม่ก็เสียใจ อืมจึงมีคำว่อนจากพ่อแม่ว่าลูกบ่โสดาด้วยสองเขือเลยนางเจ้านี่คำว่อนจากพ่อแม่เด้ฟังเบิ่งดีๆเด้อ ลูกบ่โสดาด้วย สองเขือเลยนางเจ้าหันหน้าเข้าฟ้าแอมเสร็จน้ำตา ภาวนาให้พญากรรมมาดึงจองเอาถอนเฒ่าแก่แล้วเขาบ่เลี้ยงก็อยากตาย เขาบ่โสดาด้วยดอมคุณพ่อแม่หัวงอกแล้วเขายังใส่ให้เฮ็ดงาน คือจังเฮ็ดรับจ้างพ่อให้อยู่ดอกซ้ำตายหวังสิอาศัยแห้งเพิงผ้าดอกยามเฒ่ายามเมื่อสังขารสวยแห้งงานกะลดลา ผ่านแห่งทุกข์ซ้ำเฒ่าอยากตายถิ่มก่อนง่ายเด้น้อเสียแห้งเลี้ยงปู่ป่าสิ้นตอนลูกเอ้ย ความใดดีพ่อแม่เว้าอินอ้อยอ้อยเจ้าเข้าบ่อนนอนบัดเจ้ามาจาตานสังมาขมเขียดด่าพ่อแม่เด้บัดเทียเว้าเกี่ยวสู่ หวานอ้อยกะบ่ปานมันหักเหลียแห้งเฒ่าถนอมนมดอกป่อนมามตั้งแต่ยามหนุ่มหน่อยเพี้ยนเลี้ยงให้ใหญ่สูง ทั้งพ่อแม่มาดมุ่งหวังเปิงย่ามสลาแพงปานกับหน่วยตาตั้งแต่ย่ามดอกย่างหน่อยจังได้ก่อยใจเลี้ยงถนอมนมป่อนมาม พอแต่เลี้ยงใหญ่แล้วคุณเฒ่ากะเราลืมลูกเอ้ย เพราะฉะนั้นผู้เป็นลูกเป็นเต้าเด้อผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นหนุ่มสาวเยาวชน ผู้เป็นลูกเป็นเต้าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นหนุ่มสาวเยาวชนเด้อคันบ่อยากตกนรก บ่อยากมีบาปมีกรรมกับพ่อกับแม่บ่ยากจักเม็ด ซ้ำสิเอาบุญนี่ซ้ำสิบ่ตกนรกนี่บ่ยากจักเม็ดเด้ เฮ็ดจังใดให้แต่งขันห้าขันดอกไม้เด้อไปกราบเพิ่นคันเพิ่นอยู่นำเฮาก็แต่งขันดอกไม้ไปกราบเพิ่นแม่เอ้ยพ่อเอ้ยว่าท่านลูกได้ทำผิดไปแล้วอันใดก็ตามแต่ที่ลูกบอกบ่ฟังที่ลูกได้ประมาทพลาดพลั้งกับพ่อกับแม่ที่ลูกได้จาบจ้วงล่วงเกินที่ลูกได้วิพากษ์วิจัยวิจารณ์ที่ลูกบ่ฮู้จักหยังก็ดีที่ฮู้บ่รู้จักความก็ดีที่ลูกอ่อนโดยเหตุโดยผลก็ดี ด้วยกายวาจาใจของลูกลูกเต้าเหล่าหลานก็ขอขมาอีพ่ออีแม่เด้อ ขออีพ่ออีแม่โปรดจงได้อโหสิกรรมให้แก่ลูกแก่หลานเด้ออย่าให้มีกรรมอย่าให้มีบาปอย่าให้มีเวรเด้อพ่อเด้อแม่เด้อว่าซั่น ประตูนรกก็สิปิดกึบทันทีเลยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยหนุ่มสาวเยาวชนลูกเต้าเหล่าหลานฟังไว้เด้อพอประตูนรกปิดทันทีประตูนรกปิดแล้วเด้อบัดนี้อีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นก็สิให้ศีลให้พรเด้อบัดนี้ลูกเอ้ยว่าซั่น อืมพ่อแม่บ่เคยสั่งลูกดอก อืมลูกสิผิดพลาดอันใดก็ตามแต่ด้วยหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่ พ่อแม่มี เมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขากับลูกตลอดมีความปรารถนาดีพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูกมีแต่ความปรารถนาดีกับลูกกับเต้าพ่อแม่สิขออำนวยอวยไส้ให้ลูกให้เต้าเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เด้อลูกเด้อหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยเพิ่นก็สิว่าตัวเนาะพ่อแม่เฮาเนาะให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้ร่ำให้รวยเด้อซื่อว่าความทุกข์ยากเข็ญใจอย่าได้มีมาใกล้ลูกผู้ขาเด้ออืมอันใดบ่ดีบ่งามอย่ามาใกล้ลูกผู้ขาเด้อขอให้คุณพระรักษาลูกผู้ขาเด้อเพิ่นก็สิให้ศีลให้พรให้ธรรมตัวเมื่อเพิ่นให้ศีลให้พรให้ธรรมแล้วลูกเต้าเหล่าหลานหนุ่มสาวเยาวชนก็สิมีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ไปสู่แห่งหนตำบลใดก็สิบ่อึดบ่อยากเป็นที่รักของเราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายมีแต่ความสำเร็จมีแต่ความเจริญธรรมมาค้าขายกะร่ำกะรวยกะห่างกะมีกะดีกะได้มีโศกมีไส้มั่งมีสีสุขแคล้วคลาดปลอดภัยเห็นตัวลาภผลพุนทวีบังเกิดเป็นดี สิริมงคลด้วยอำนาจบิดามารดาครูบาอาจารย์ด้วยบุญกุศลคุณงามความดีที่เฮาได้เฮ็ดนำพ่อนำแม่นี่ล่ะที่เฮาได้ขอขมาลาโทษเฮาเคยจับจ้วงล่วงเกินนี่แหละก็เป็นดีเป็นเลิศประเสริฐเป็นศรีสิริสวัสดีก็สิบังเกิดมีกับลูกกับหลานเด้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย แม่นบ่น้อผู้ขาเว้ามาฮอดบ่นี้ผู้ขาก็อืมมีพ่อมีแม่ผู้ขาก็คือฮอดพ่อฮอดแม่ผู้ขาสวดมนต์ภาวนาก็คืออธิษฐานให้แต่พ่อแต่แม่ด้วยความคิดฮอดคิดถึง คันพ่อแม่เฮาล้มหายตายจากไปแล้วเสียจังไดน้อบางท่านบางคนก็สงสัยเด้ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีพระพุทธเจ้าว่าเพิ่นอยู่นำเฮาเฮาก็เลี้ยงเพิ่นเว้านำม่วนๆเฮ็ดนำดีๆผู้เฒ่าเฒ่ามาแล้วบ่คือเก่า เว้านำม่วนๆเฮ็ดนำดีๆคันแม่นเพิ่นล้มหายใจจากไปแล้วเพิ่นก็อยู่นำเฮาคือเก่าเลือดเนื้อนี่เฮาได้มาจากเพิ่นจิตใจนี่ได้มาจากพ่อจากแม่ร่างกายนี่ได้มาจากพ่อจากแม่อัตภาพนี่ได้มาจากพ่อจากแม่เฮาก็อธิษฐานสวดมนต์ภาวนาให้เพิ่นขอขมาลาโทษเพิ่นอธิษฐานเพิ่นขอพรเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็อยู่นำเฮาคุณศีลคุณธรรมคุณพ่อคุณแม่ก็รักสมรักษาคือเก่าเฮ็ดบุญให้เพิ่นเลี้ยงวิญญาณเพิ่นเมื่อเพิ่นตายไปแล้วก็ต้องเลี้ยงวิญญาณเพิ่นเลี้ยงจิตเลี้ยงใจเลี้ยงวิญญาณเพิ่นนี่คือความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี หนุ่มสาวเยาวชนก็ฟังไว้เด้อเว้ามาฮอดบ่อนนี้ก็คือฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังน้อผู้ยังอยู่สิเฮ็ดนำบ่น้อสิทำตามบ่น้อแนวใดดีแนวใดงามน้อผู้ตายไปแล้วผู้ขาก็คือฮอดอยากให้มาได้ยินได้ฟังเด้น้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ยมื้อนี้เห็นสมควรแก่เวลาเด้อขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่พ่อแก่แม่แก่พี่แก่น้องที่ฮักแพง ทุกท่านทุกคนสวัสดีสวัสดี